ทำไมยิ่งกินน้อยน้ำหนักถึงไม่ลง วันนี้แอนมี 3 เหตุผลที่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังค่ะ อื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าไขมันสะสมนะคะ มันคือสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยหวงแหนเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวไขมันสะสมเนี่ยร่างกายเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้เป็นพลังงานสำรองในวันที่ร่างกายของเราอยู่ในภาวะฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นป่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งการอยู่ในภาวะประสบภัยต่างๆนะคะ มันอยู่ในภาวะที่แบบร่างกายของเราไม่สามารถที่จะรับพลังงานหรือไม่สามารถกินอาหารเข้าไปได้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวไขมันส่วนเกินเนี่ยแหละค่ะ มันคือพลังงานสำรองที่ร่างกายเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน อย่างภาวะต่างๆ ที่แอนได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ทำไมเราถึงกินน้อย เรายิ่งอ้วนขึ้นหรือน้ำหนักไม่ลดลงเลยนะคะ มันก็เป็นเพราะ 3 เหตุผลนี้ค่ะ เหตุผลแรกก็คือร่างกายของเราจะปรับลดการเผาผลาญไขมันเนี่ยค่ะ ให้ลดลงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายรู้สึกว่าตกใจนะคะ เมื่อเรากินน้อยเนี่ยร่างกายรู้สึกตกใจ นึกว่าร่างกายอยู่ในภาวะฉุกเฉินขาดแคลนอาหารหรือเปล่า ร่างกายของเราก็เลยจะปรับลดการเผาผลาญไขมันให้น้อยลงค่ะ ไม่งั้นถ้าเผาผลาญเยอะเหมือนเดิมนะคะ ร่างกายเนี่ยมันจะไม่อยู่ในภาวะปกติเนาะ ฟังก์ชันในอื่นๆในร่างกายเนี่ยจะทำงานไม่ปกติ ดังนั้นร่างกายของเราก็เลยจะปรับลดการเผาผลาญไขมันเนี่ยค่ะให้น้อยลงนะคะ แล้วก็เหตุผลที่2นั่นก็คือร่างกายของเราจะสลายกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะให้เพิ่มมากขึ้น เพราะไอ้เจ้าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันเปรียบเสมือนระบบเผาผลาญ คือยิ่งมีกล้ามร่างกายเรานะคะ ยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะก็จะยิ่งใช้พลังงานเยอะ ดังนั้นนะคะ ร่างกายของเราก็จะเผาไอ้เจ้าตัวกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นก็คือทำให้มีกล้ามเนื้อน้อยลง เพื่อที่ร่างกายจะได้เซฟการเผาผลาญไขมันเนี่ยค่ะให้มันน้อยลงกว่าเดิม ไม่ให้เผาเยอะนั่นเอง เหตุผลที่3นะคะ นั่นก็คือร่างกายของเราจะเพิ่มการสะสมพลังงานเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นหรือว่าเก็บไขมันเยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะอย่างที่บอกเลยยิ่งกินน้อยร่างกายรู้สึกว่าอยู่ในภาวะฉุกเฉิน ดังนั้นเราต้องเซฟพลังงานให้มากขึ้น กินน้อยขนาดไหนก็จะยิ่งเก็บไขมันนะคะ ยิ่งเก็บพลังงานเพิ่มขึ้นก็ทำให้เรายิ่งอ้วนขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นสำหรับใครนะคะที่ยิ่งกินน้อยนะคะ เป็นระยะเวลานานๆแทนที่น้ำหนักจะลดลง ปรากฏว่าจะอ้วนขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป หรือในระยะยาวนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะโยโย่ตามมาทีหลังได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือ 3 เหตุผลนะคะ ที่ทำให้ยิ่งกินน้อยน้ำหนักไม่ลดลงสักทีนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครนะคะ ที่สงสัยในข้อคำถามนี้อยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2ค่ะ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 ค่ะ ที่แอนเพิ่มเข้ามาก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นนะคะ หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย